กันแดดหน้าเนียนของ EVE'S ไม่เหนียว ไม่มัน ไม่เยิ้ม ไม่เป็นคราบ ทาปุ๊บเนียนปั๊บ เดี๋ยวจ๋าจะลองทาให้ทุกคนดูค่ะ ดูเนื้อของเขานะคะ จะเป็นเนื้อ smooth สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิว ผิวแห้งก็ใช้ได้ ผิวมันก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันคุมมันได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงเลย เดี๋ยวจ๋าจะลองทาครึ่งหน้าให้ดูนะคะ ว่ามันเกลี่ยง่ายขนาดไหน ข้อดีของเนื้อ smooth นะคะ คือมันเกลี่ยง่ายมาก เนียนปกปิดได้ดี ตัวนี้นะคะจ๋าใช้แทนรองพื้นหรือว่า BB เลยค่ะ 10 บำรุงไม่เท่ากับ 1 ป้องกันนะคะทุกคน มันเป็นตัวปกป้องผิวจากการถูกทำร้าย จากแสงแดด จากมลภาวะ กันแดด กันน้ำ กันเหงื่อ กันฝุ่น กันแสงสีฟ้าที่สำคัญปกปิดได้ดีมาก แล้วก็คุมความมันได้ดีมากแต่แดเห็นไหมแป๊บเดียวคือมันเนียนกริบแล้วเห็นไหมคะ ดูนี่เลย นี่คือข้างที่ไม่ได้ทานะคะ และนี่คือข้างที่ทา เห็นไหมคะว่าความเนียนคือแบบแตกต่างกันเลยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ที่สำคัญคุมความมันได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงด้วยค่ะ หลอดนี้แค่ 350 บาทเท่านั้น แค่หลอดเดียวจบ เนียนกริบที่สำคัญปกป้องผิวจากการถูกทำลายด้วยค่ะ 350 บาทเท่านั้น ถ้าเกิดว่าสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศเลยนะคะ